ล่าสุดนะคะ มีคำถามเพิ่มจากชาวบ้านนะคะ ถามว่าสายตาเอียงคืออะไรครับ แล้วก็ยูจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าค่าสายตาเอียงคือยังไง แล้วก็ยูก็จะให้ดูด้วยว่าตาซ้ายกับตาขวาเวลายูไม่ใส่แว่นยูมองเห็นเป็นยังไงนะ สายตาเอียงนะคะ เป็นปัญหาสายตาที่ทำให้ผู้ที่อยู่ในภาวะนี้มีการมองเห็นภาพเบลอทั้งในระยะใกล้และระยะไกล อีกทั้งยังเกิดเงาซ้อน ภาพบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปจากเป็นความจริงโดยส่วนใหญ่นะคะ เพราะสายตาเอียงมักจะเกิดร่วมกับปัญหาสายตาสั้นแล้วก็สายตายาวนะคะ ปัญหาสายตาเอียงจะส่งผลกับชีวิตประจำวันอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองเห็นตัวอักษรตัวเลขต่างๆ การขับขี่รถยนต์ การอ่านหนังสือรวมไปถึงเรื่องของบุคลิกภาพด้วย ในภาวะของสายตาเอียงสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อสรุปสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจว่าสายตาเอียงคืออะไรนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบให้ได้ แล้วก็พอเป็นความรู้ให้คนที่สงสัยอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบว่าเข้ามาพูดคุยกันอีกรอบก็สงสัยอะไรเกี่ยวกับค่าสายตา หรือว่าอยากพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวยูจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ